ครับก็เดี๋ยว ทุกท่านว่าเอ๊ะผมหายสาบสูญไปไหนนะครับ วันนี้จะออกมาเตือนภัยกันครับ จะออกมาเตือนภัยโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี หรืออาจจะเป็นสุภาพบุรุษก็ได้นะครับ ไอ้แก๊งมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้นะครับ เวลาผู้หญิงเนี่ยขับรถไปคนเดียวเนี่ยนะครับขับรถไปคนเดียวเนี่ยมันจะ mark เป้าหมายไว้มันจะดูเป้าหมายนะครับ มันจะ mark เป้าหมายเข้าไว้ ว่ามีผู้หญิงขับรถมาคนเดียวเนี่ย มันจะแอบเอาเสื้อ เอาเสื้อ เป็นเสื้อดีๆนี่แหละครับ ไปมัดกับกระจกหูรถเข้าไว้ นะครับ มัดกับกระจกหูรถเข้าไว้ แล้วมันก็จะกั้นหายใจของมันเองและใช้สเปรย์ยาสลบอะสเปรย์นอนหลับอะครับ ฉีดให้เปียกเลย พอเจ้าของรถมา ที่รถ ก็จะสงสัยว่า ใครเอาเสื้อมาผูกรถกูวะ ก็จะไปแกะ แกะระหว่างแกะเนี่ยกลิ่นไอสเปรย์ยานอนหลับเนี่ยมันก็ระเหยขึ้นมาที่จมูก และคนนี้ก็แปลกนะครับพอได้กลิ่นอะไรเอ๊ะมันกลิ่นอะไรวะ ก็ลองสูดเข้าไปคราวนี้มึนหัวเลย มึนหัวเลยครับ พอมึนหัวเนี่ยมันก็ แย่แล้ว เปิดประตูรถเข้าไปนั่งจะเอนหน่อยว่าเอ๊ะทำไมมันมึนหัว คนร้ายก็เข้ามาลักของ แล้วก็ดึงให้เจ้าของรถออกจากรถขับรถหนีไปเลย ไอ้สเปรย์อย่างเงี้ย มันดันหาซื้อง่ายด้วย เป็นสเปรย์ยานอนหลับ สั่งซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้ คนที่เครียดนอนไม่หลับก็ฉีดที่หมอนหน่อยเดียวอะสูดเข้าไปก็หลับ ยันเช้าเลย เอ๊ะผมว่ามันน่าจะเป็นยาควบคุมนะ คือถ้าใครเป็น ผู้ป่วยจิตเวชหรือนอนไม่หลับ มันก็จะต้องให้คุณหมอเนี่ยควบคุมซึ่งเป็นยาเนี่ยถ้ากินเนี่ย มันจะกินยากหน่อย ต้องระมัดระวังคนแปลกหน้าเอาของโน่นมาให้กินของนี่มาให้กิน แต่นี่ถ้าเป็นสเปรย์เนี่ยแย่เลย และมันเอาไปก่อเหตุกันหลายครั้งเหลือเกิน นะครับก่อเหตุหลายครั้ง แม้แต่แม่ค้าขายของอยู่ในร้าน มันเข้ามามันเอาสเปรย์ฉีดฟืดฟืดฟืดเข้าไป คนไม่เคยหัดกลั้นหายใจเนี่ยมันจะกลั้นหายใจได้ไม่นาน แต่เรากลั้นหายใจถ้ากลั้นหายใจเนี่ย อึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็กั้นได้เป็นนาทีสองนาทีสามนาทีแต่ว่า ยิ่งผู้หญิงและเด็กด้วยเนี่ยไม่เคยกั้นหายใจเนี่ย มันจะกั้นแค่เดี๋ยวเดียวครับ กั้นแค่เดี๋ยวเดียว แล้วตัวไม่รอดมันมึนครับมันไม่ถึงกับสลบเลยครับแต่มันมึนงงฮะ มึนงง อันนี้ออกมาเตือนภัยคุณผู้หญิง ที่เดินทางคนเดียว นะครับ อันตรายจริงๆเลย นะครับ และเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยอย่าไปติดเครื่องรถนะครับล็อกประตูรถให้ดี นะครับ ล็อกประตูรถให้ดี ถ้าจะไปเติมลมที่ปั๊ม มัว เวลาจะลงจากรถไปเติมลมเนี่ย มันต้องเปิดประตูเข้าไว้อยู่แล้ว พอท่านมัวไปที่ตรงมิเตอร์และจะดึงสายมาเพื่อจะดูลมล้อ ด้านซ้าย มันเข้ารถแล้วครับ มันเอาของไป อันตราย และบางครั้ง ติดเครื่องรถเข้าไว้ มีเด็ก หรือมีคนแก่ หรือมีผู้หญิงอยู่ในรถ ไอ้โชเฟอร์ก็ลงไปเข้าห้องน้ำมันขึ้นมาขับแทน พอขึ้นมาขับแทนมันก็เชิดรถไปเลยอันนี้ก็มีบ่อย โอ้โหทุกวันนี้เราต้องระวังตัวกันจริงๆครับ ไปไหน แล้วก็ต้องดู เดินรอบรถก่อนก็ได้ครับ ดูว่ามันแอบเอา ตะปูเรือใบมาวางไว้ที่ยางหรือเปล่าเวลาเราไปจอดรถในปั๊มปึ๊ก มันก็แอบเอาตะปูเรือใบวางเข้าไว้ พอท่านถอยรถออกมามันเหยียบตะปูเรือใบแล้ว พอเหยียบตะปูเรือใบ เราก็ขับรถออกจากปั๊มไปไปสักพักเดียว รถยางรั่ว รถยางรั่ว พอยางแบนมันก็แสดงตัวเป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วย มันเป็นที่เปลี่ยวริมทาง ถ้าใครไปเจอสภาพการอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี ยอมเสียยางไปเถอะครับค่อยๆขับบดไปเลยจนกว่าจะไปถึงที่ชุมชน นะครับ ยางมันแบนยังไงก็ค่อยๆคึกๆคึกๆคึกๆไปอย่าลงรถล็อกรถเข้าไว้อย่าลงรถนะครับ อีกอันหนึ่ง มันแกล้งเข้ามา ชนเรานี่เป็นแก๊งเลยนะทำเป็นแก๊งเลย พอเราขับรถไปมันก็มาเบียดมาชนจะให้เราลงไปเจรจาค่าเสียหาย ท่านไม่ต้องลงครับท่านจอดรถ ท่านจอดรถ ล็อกประตูรถเขาไว้ แง้มหน่อยเดียวนะครับบอกว่า คุณมาชนฉันเดี๋ยวจะกำลังแจ้งตำรวจรอตำรวจมาก่อนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วก็ถึงจะลงไป เจรจากับเขา เสียของมันไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดไปเสียทีคนร้ายนี่มันก็จะแย่นะฮะเสียทีคนร้ายมันก็จะแย่ ยอมครับไม่เป็นไรฮะ เรื่องตำรวจ ไปก่อเหตุในโรงพยาบาลเดี๋ยวพูดถึงครับตั้งใจจะมาพูดก็เลยมาไลฟ์วันนี้นะครับเรื่องนี้นะฮะ มันอันตรายจริงๆ ต้องระมัดระวังครับและอย่าไปใส่ของมีค่า ท่านมีของมีค่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากระเป๋าแบรนด์เนมหรือจะเป็นนาฬิการาคาดีๆแพงๆเป้ดีๆ กระเป๋าเดินทางดีๆ ไปต่างประเทศ อันนั้นเป็นเป้าหมายให้คนร้ายเข้ามาหาเราทั้งนั้นเลย ยิ่งใส่เฟอร์นิเจอร์มีสร้อยทองแหวนเพชรตุ้มหูเพชร จะแต่งสวยแต่งหล่อไปไหน ไม่ต้องเอาเก็บไว้ที่บ้านเอาของถูกที่สุดกระเป๋าเดินทางก็เอากระเป๋ามันราคาถูกที่สุดแหละครับ เมื่อก่อนเราต้องใช้กระเป๋า ราคาแพงๆ มันโยนโครมโครมนะครับและเป็นกระเป๋ารูดซิปเนี่ย เป็นกระเป๋าเดินทางที่รูดซิปเนี่ย ท่านล็อกกุญแจยังไงมันใช้ปากกาเนี่ยจิ้ม ฟืด มันออกได้แล้วมันล้วงเข้าไปได้แล้ว มันอันตรายรอบตัว ผมถ้าไปต่างประเทศผมใช้กระเป๋าที่มันใกล้จะพังนะฮะ กระเป๋าไหนที่ใกล้จะพัง เป้นี่ผมก็ใช้เป้ที่มันราคาถูกๆและต้องสะพายหน้านะ สะพายข้างก็ไม่ได้ สะพายข้างก็ไม่ได้ ขณะไปล้างมือเนี่ยมันยังล้วงเลยมันเข้ามาประกบซ้ายขวาเลยโดนที่ฝรั่งเศสด้วยซ้ำไป ในกลุ่มที่ไปด้วยกันเนี่ยนะครับ โดน เป็นตำรวจด้วย นะครับเป็นผู้ชายด้วยไปกันตั้งหลายคนมันยังกล้าก่อเหตุพาสปอร์ตต้องเก็บแยกเขาไว้เลย สำคัญมากเลยพาสปอร์ตเนี่ยนะครับ ไอ้เงินทองหายได้ค่าทัวร์จ่ายไปแล้วมันไม่เป็นไรอะ แต่ถ้าพาสปอร์ตหายท่านกลับไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดไม่รู้ผมนี่พาสปอร์ตเนี่ยมัดเหน็บ ข้างหน้าเลยเหน็บตรงหน้าพุงเลย นะครับ เงินก็ต้องแยกกระเป๋าให้ดี มีนายตำรวจชั้นยศพลตำรวจเอกเลยไปที่อเมริกานะครับ สะพายเป้ข้างหลังครับเพราะว่าท่านจบด็อกเตอร์ ไปเรียนอเมริกาไปอยู่อเมริกามา สี่ห้า ปีแล้วก็ คือชำนาญท้องที่อ่ะนะครับไปลอสแอนเจลิส แอล เอ คนไทยอยู่เยอะเลย ปรากฏว่าเป้เนี่ยมันกรีดเป้ไม่รู้สึกตัวแล้วครับ มันกรีดฟืด และที่อเมริกาเนี่ย ใครมีมีดพับเนี่ย ไม่เกินสามนิ้วเนี่ยพกโดยเปิดเผยเนี่ยถือว่าไม่ผิดกฎหมาย มันก็กรีดสบายเลยครับ เอามากรีดสบายเลย ยิ่งไปเจอแก๊งผิวสีด้วยนะมันเข้ามาประกบหน้าประกบหลังเลย โดนกันมาเยอะแล้วนะครับแต่ผมไม่โดนครับ ผมไปต่างประเทศนี่ผมจะซื้อร่มก่อนเลย ซื้อร่มผมซื้อร่มฮะ ถามว่าร่มเอาไปทำไม ร่มที่แข็งแรงหน่อยครับ เดี๋ยวเอาร่มมาให้ดู เนี่ยครับไปประเทศไหนก็ซื้อร่ม นะครับร่ม ร่มที่แข็งแรงเนี่ย ไปไหนก็ถือครับถ่ายรูปตรงไหนมันก็มีร่มเนี่ย แข็งแรง ปลายนี่ กระแทกได้พอป้องกันตัวได้ เป็นอาวุธที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่รู้ลงสนามบินผมซื้อร่มเลยใครจะว่าเฉยยังไงก็ช่าง นะครับ ใครจะว่าเฉยยังไงก็ช่าง แต่ร่มผมนี่มัน พิเศษด้วย นะฮะ พิเศษ หน่อย เนี่ยมันก็เป็นร่มเนี่ยฮะร่ม ร่มธรรมดาทั่วไป ผมชอบ ต้องมีตะขออย่างนี้ด้วย ทำเป็นไม้เท้าเดิน เวลาเมื่อยก็เป็นไม้ค้ำไปอะไรไป นี่ครับร่ม ชัดๆเนี่ยครับ นะชัดๆเนี่ย นี่ร่มฮะ แต่ร่มเนี้ย พอเปิดเนี่ยเปิดตรงเนี้ย ดึงมาเนี่ยเห็นไหมฮะ ดึงมากลายเป็นดาบไปแล้ว กลายเป็นดาบไปแล้วโชว์ไม่ได้ เนี่ยนะฮะ เหมือนเหล็กขูดชาร์ปเลยนะฮะ ล่มธรรมดา มีอะไรก็สู้กันละวะ มันก็เป็นล่มธรรมดา แล้วผมใช้ตะขออย่างเงี้ย สำหรับเกี่ยวเอวเราจะได้ไม่ต้องถือไง เวลาเรายืนนี่ก็เกี่ยวเอวเลยครับเกี่ยวไว้ตรงตะขอกางเกงอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ล่มฮะล่มพิเศษครับปลายเนี่ยหมุนหมุนออก คือล่มเนี่ยทำปลายเข้าไว้นะฮะปลายเนี่ยหมุน หมุนออกมาแล้วจะเป็นเหล็กแหลม แต่ถ้าหมุนเข้าไปมันก็จะเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าหมุนออกมา อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหล็กแหลมเพื่อจะ กระแทกทะลุหน้าทะลุหลังได้เลยนะฮะ มา ก็หาซื้อครับเนี่ย มันไม่ได้ไปสั่งทำ พิเศษแล้วครับ ไม่ได้ติดหนังจีนแล้วผมอะ <laughs> แต่ว่ามันต้องเอาตัวรอดไง ไปเนี่ยต้องเอาตัวรอดนะครับ ไปทัวร์คณะไหนผมก็เป็นผู้จัดการทัวร์แทนไกด์ไปแล้วนะฮะ ไปสั่งการเขาวุ่นวายหมดว่าอย่างนี้นะครับนั่งอย่างนี้นะครับมา จนเขาว่าไอ้ไอ้ไอ้คนนี้มึงก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกูทำไมมาเสือกจังวะ นะฮะ ส่วนใหญ่จะใช้ร่มครับเพราะกลางฝนตกมั่งร้อนมั่ง โอ้โหร้อนแหลกลานเลย นะครับร้อนมาก สงสาร น้องๆที่ต้องทำงานกลางแดดกันนะครับผู้ใช้แรงงานที่ต้องทำงานร้อนมาก ร้อนจะเป็นลมเลย นะฮะ เราอย่าไปปะทะนะครับใครจะมาหาเรื่องอะไรก็เดินหนีนะครับเว้นแต่ว่ามันจะ อันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตก็ต้องนั่นนะครับ ถ้ามีอะไรมันมาชิงทรัพย์อะไร ไม่ต้องไปไล่ปั้มจับมันนะครับเตะ เตะขา เตะรวบขาครับเตะให้มันล้มไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องดูแก๊งมันนะ ต้องดูแก๊งมันนะครับแต่ผมนี่เวลาไปต่างประเทศเนี่ยผมจะ เอา เอามีดไปด้วยครับมีดปอกผลไม้ยาวห้านิ้วเนี่ยซื้อใน แมคโครโลตัสอะไรเนี่ยนะครับ แล้วเราก็กรีดข้างๆออกและยังไม่ต้องเอาออกจากแผงนะใส่กระเป๋าเขาไว้ พอมีอะไรไปเจอเจ้าหน้าที่ ตำรวจเขาจะทำการจับกุมเราก็บอกว่าสำหรับปอกผลไม้ แต่มีอะไรมันก็เอามาเป็นอาวุธติดตัวได้ ผมเอาไปหลายอันครับ อย่างน้อยก็สามอัน เจอที่สนามบินเขาก็ว่าพอเขาเอ็กซเรย์แล้วบางทีเขาก็เรียกผมไปคุยส่วนตัว <laughs> นะครับว่าเอามาทำไมผมก็บอกอ๋อเอามาฝากญาติกันเอามาฝากญาติกันนะครับ นะครับ ผมก็เอาไปครับแล้วก็ ไปผมไปถ้าไปต่างประเทศนี่ผมจะเตรียมตัวมากกับเขานะครับ โดยเฉพาะไอ้ เทปพันสายไฟเนี่ยจะต้องมีไปสองม้วนสามม้วนเลย นะครับเพราะมันใช้ประโยชน์ได้สารพัดนะครับใช้ประโยชน์ได้สารพัดนะครับ มีเศษกระจกสมมุติว่ามีเศษกระจกเนี่ย เราไปทุบๆเศษกระจกให้มันเป็นปากฉลามหน่อยอย่างเงี้ย และทางด้ามจับก็เทปพันสายไฟพัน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 นี่มันก็กลายเป็นอาวุธแล้ว มันก็กลายเป็นอาวุธแล้วนะครับ เขียงก็ดีครับเขียงอ่ะ ใส่เป้ไว้เนี่ย เขียงอ่ะนะฮะ เนี่ย ขอโทษนะเอานี่มีอีกเนี่ยเขียงอย่างเงี้ยเนี่ย ใส่เป้ไปเลย กันมีดได้ นะครับเนี่ย แล้วมีอะไรเนี่ยโอ้โหใช้ฟาดดีจังเลยเนี่ย นะครับ บังได้อะไรได้แถเนี่ยมึงโดนเขียงกูเข้าไปแล้วก็ นะครับ เขียงเนี่ย นะครับ แต่ผมจะเขียงถ้าซื้อมาเนี่ยผมจะเจาะรูอีตรงมือถือเนี่ยให้มันจับถนัดหน่อย จับถนัดหน่อยนะครับ จับถนัดหน่อยให้มันจับถนัดเอามือเข้าไปหน่อยเวลาฟาดตบเนี่ย <laughs> ใครว่าผม นั่นก็ไม่เป็นไรฮะ เขียงมีประโยชน์ครับ มันจะแทงเรา เจออะไรมันก็กันได้ใส่เป้มากอดเนี่ยโอ้โหมันเหมือนเหมือนเสื้อเกราะ เลยนะครับแต่การลูกปืนไม่ได้นะครับ การลูกปืนไม่ได้นะครับ ผมจะอย่างนี้ครับ มันก็คิดแม้แต่ตอนยังรับราชการอยู่เนี่ย ผมก็เอาเหล็กสแตนเลส ของญี่ปุ่นเนี่ย หนาสองมิลเนี่ย เอามาทำเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อก่อนมันไปซื้อกันตัวหมื่นกว่าบาทนะฮะผมก็ ตอนนั้นมันมีม็อบ ตำรวจก็เจ็บอยู่เรื่อย เอ๊ะมันก็ไม่มีเงินจะทำไงผมก็เลย เอาไปตัดเป็นเสื้อเกราะ เสื้อเกราะนี่ผิดผิดกฎหมายนะครับชาวบ้านอย่าไปซื้อใช้นะครับ มันเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามฮะมีโทษถึงจำคุกแล้วก็โทษปรับด้วยนะครับแต่ว่า ถ้าเราเอาแผ่นสแตนเลสมาแปะหน้าอกกับแปะข้างหลังและเอาเชือกห้อยเข้าไว้ก็มันไม่เป็นเสื้อเกราะมันก็ไม่ผิดนี่ มันก็ไม่ผิดเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นเสื้อไม่ได้ไปทำเป็นเสื้อไม่ได้ ผมเอามาใส่เป้เอาฮะ ใส่เป้ ใส่เป้แล้วมันกันได้ฮะพอมีอะไรเราก็ กันเป้ได้ แต่ไม่แนะนำให้ท่านเอาไปเอาแค่เขียงนี่ก็พอแล้วมั้งมาเนี่ยนะ เขียงก็ซื้อในแมคโครโลตัสอะไรเนี่ยครับ เอาหนาๆหน่อยอะ ตี อยู่เลยนะครับตีอยู่เลย มันอาจจะเป็นข่าวดังก็ได้ ใช้ ถ้าเขียงเนี่ยท่านต้องเอาไฟเป่าหน่อย ผมจะมีไอ้เครื่องเป่าความร้อนผมเนี่ยเป่าตรงมือจับนะฮะแล้วผมจะใช้มีดเนี่ยตัด ขวานให้มันจับถนัดไงให้มันจับถนัดถ้าเราจับแค่นี้มันไม่ค่อยถนัดต้องเอาเข้าไปกำมือเลย ผมมีของผมพิเศษครับ มา ไปต่างประเทศเอาเขียงไปด้วยครับ <laughs> เอาเขียงไปด้วย เอาเขียงไปด้วยครับ อ้าวเอาไปจริงๆโอ้โหมีหลายอัน เขียงเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวไปต่างประเทศนี่จะหนา หนาฮะ แต่อันนี้ไม่ได้เจาะหูเพราะไม่ได้ไปนานแล้ว เจาะไอหูตรงนี้ต้องเจาะ นั่นๆไม่นั้นเราจับไม่ถนัดนะครับแต่แบบเนี้ยเราใช้บังได้อะไรได้แล้วเราแถนี่ป๊อกเข้าไปเนี่ย นี่มีสี่อันนะครับเนี่ยเฉพาะเขียงเนี่ยเดี๋ยวท่านจะว่า พูดไปเรื่อย คือเรื่องอะไรที่เอามาพูดก็คือเรื่องจริง เรื่องจริงนะครับ ท่านจะ ผมเคยโดนทำร้ายไหม โดนตั้งแต่สมัย คมแฝกก็อย่าเอาไปดิ้วมันก็เอาไปบางทีมันผิดกฎหมายครับดิ้วอะ ถ้าเอาดิ้วไปมันผิดกฎหมายอะสิ อย่าไปโดนจับต่างประเทศเลยนะฮะ ดิ้วก็มีฮะแต่ว่าไม่กล้าเอาไป ดิ้วเนี่ย ดิ้วเนี่ย เนี่ย ดิ้วก็มีครับ ดิ้วก็มี นะฮะ ธนูหน้าไม้มีอย่างนั้นเนี่ยห้องเนี้ย <laughs> ขายของได้เลย นะครับ เขียงอยู่ห้องทำงานเอาไว้ซ่อมข้าวหลามผมครับ เนี่ย เอาไว้เดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวค้อนเคาะทั้งค้อนทั้งอะไรอุปกรณ์ผมแต่งทุกวัน นะครับข้าวหลามผมเนี่ย นะครับบางทีเอ๊ถ้าเอแล้วก็ตีหนึ่งตีสองยังลุกขึ้นมาแต่งเลยฮะ ก็ลกไปหมดแหละครับห้องทำงานผม <laughs> ไม่ใช่ห้องทำงานครับกับนอนเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วอะไรก็เก็บครบอยู่ในนี้นะครับ เขียงในนี้มีอยู่สี่อัน สี่อัน บางทีก็ตัดครับ ตัด เนี่ยเอาไฟเป่าแล้วก็ตัดฮะ ตัด เอาไฟเป่าให้มันอ่อนแล้วก็ใช้มีดตัดเลยครับเนี่ยตัดกดลงมาเลยตัด แล้วเอาเนี้ยไปแต่ง คือมันจะมีข้าวหลามบางยี่ห้อ ที่ ที่มันมีตัวซีลอย่างเงี้ยกันกระแทกไง ไอ้ข้าวหลามยี่ห้อ เอส เค เอส เค สามสาม อย่างเงี้ย เอส เค ไอ้ เอส เค เดี๋ยวนะ เอส เค สามร้อย ผมก็ใช้อันเนี้ยแต่งแล้วก็ เป่าให้มันอ่อนแล้วก็เลื่อยฉลุแล้วก็แต่งแล้วก็ทำอุปกรณ์นะครับบางทีก็ไปทำส้นแม็ก ต่อส้นแม็กก็ติดกาวให้อะไร ติดกาวทำเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อ อ่าถ้าล่มเนี่ยมันจะดีครับ พอเราใช้เนี่ย เขาจะมองว่า เขาจะมองว่า เราเป็นผู้สูงอายุใช้ล่มเป็นไม้เท้าไปอะไรไปนะครับ นะครับ มา ก็โอ้โหแต่แต่มีดก็เต็มห้องหมดเนี่ย นี่ อ่าทอไหมโทรมาอีกแล้วคุณปู่ยังไลฟ์อยู่ รับไม่ได้ ข้าวหลามคือ อ่าแหมจะพูดไงเดี๋ยวไอ้ YouTube มันล็อกนะ ข้าวหลามคืออาวุธฟืนอาวุธฟืนฮะ อาวุธฟืนสั้นอาวุธฟืนยาวนะฮะ เราหลบทาง ช่องไม่ให้เขาบล็อกเราก็เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บ พรุ่งนี้ก็ไลฟ์ได้นะฮะมา พรุ่งนี้ก็ได้ครับช่วงบ่ายๆก็ไลฟ์ได้นะฮะ มีภารกิจไป พบผู้ใหญ่ ช่วงช่วงเช้านะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง ที่น่าเสียใจอย่างยิ่งเลย คือเรื่องที่ มีคนร้ายบุกเข้าไปใช้อาวุธปืน ยิง คนไข้ในโรงพยาบาล นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บ รับ ถอไหมก่อน โทรมาอยู่นั่นแหละครับโทรเป็น ขอโทษหายไปแป๊บ คือ ทอไหมเขาสั่งไอ้นั่นไง สั่งของ Lazada เป็นแล้ว คราวนี้ไปเอาโทรศัพท์มาม่าเขากดสั่ง Lazada แล้วให้มาส่งที่บ้าน <laughs> โอ้วุ่นวายเลยนะครับ สั่งอะไรบ้างก็ไม่รู้คือจะขอไปเซเว่นก็ไม่ให้ไปเพราะไปเซเว่นทีก็หมดหลายตังค์ อันนี้ กดสั่งของมาเต็มเลยบอกใครสั่งมาเนี่ย ปรากฏสั่งของสั่งของเล่น <laughs> ทาง Lazada โอ้โห นะครับ นี่จะให้ออกไปดูว่าของมาหรือยังแกะหน่อยว่าถูกหรือเปล่า โอ้ยตายตายตาย ตายแล้วตายแล้วนะ